หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อยากกินอัน เห็นผักขึ้นใหม่ๆ มีหลายอย่างพี่น้อง มีหมูเห็นหมูสิ สิแกงขั่วอ่อมใส่หมูพี่น้อง ดอกไม้หอมๆ มื้อนี้อากาศพ้น พ้น พ้นอันแดดออกพี่น้อง มื้อนี้บ่มีฝน แดดบรรยากาศดีค่ะ นี่ผักเทียมอยู่บ้านยาย นี่ผักกระเทียมเห็นบ่อยู่บ้านยายเนี่ย อันนี้แม่นเพิ่นสิเป็น ยายก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นเป็นใบจั่งใด ผักกาดสนิมแหมพี่น้อง ยายก็หว่านคือกัน กระเทียมอยู่รั้วรั้วรอสวนยายอยู่หลังบ้านพี่น้อง สิขั่ว ขั่วใส่หมู แกงแบบลาวลาวนี่ล่ะ ขั่วใส่หมู อยากกินพี่น้อง เห็นแดดก็หนาวอยู่เด้อพี่น้อง หนาวอยู่ เอาเสื้อคลุมหัวก่อน <laughs> หนาวอยู่ เห็นบ่อันนี้แม่นหยังเนี่ยขึ้นใหม่ใหม่แซ่บ ผักชีล้อมเนี่ย ผักชีล้อมพี่น้องเห็นบ่ ผักชีล้อม นี่ นี่ใบผักชีล้อม ขั่วใส่ผักรวมมิตร ผักรวมมิตรนี่ขึ้นใหม่ใหม่พี่น้อง มาประเดิมมาประเดิมเราพาพี่น้องเก็บอยู่สวนหลังบ้านนี่ล่ะ เก็บได้ส่ำใดก็เอา ผสมเล็กผสมน้อย เดี๋ยวก็ได้หลายพี่น้อง กำลังงามงาม โอ้ย มื้อวาน <laughs> ฝนตกห่ำ อย่ามันฝนตกห่ำ ดีเนาะมาฮอดบ้านนี่เสียว่าตก แยบแม่นไปเก็บบ่ทัน อื้อกำลังขึ้นแฮ่งแซ่บพี่น้องเบิ่งใบใหม่ใหม่ผักใหม่ใหม่นี่ อันต้นอันนี้ก็หลายเดะดอกไม้อิหยังเกาะพี่น้อง อืม ลืมชื่อเพิ่น ลืมชื่อดอกขาวขาวแหม ลืมชื่อเดซี่ โอ๊ย ดอกไม้เดซี่นั่น เพิ่นแผ่ เบิ่งเนี่ยเป็นตาแซ่บ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เก็บผักเก็บหญ้ากินอยู่สวนหลังบ้าน อยู่นอกบ้านก็มี อยู่ใกล้มือเราเห็นบ่ นี่ อื้อ ป๊าดโธ่ อยู่บ้านยายแฮ่ง แฮ่งหลายเดะผักชีล้อมพี่น้อง บ่ต้องไปเก็บไกล สวนหลังบ้านนี่ล่ะ บ่มีหมาบ่มีแมว แต่กี้เคยมีอยู่แมวพ่อใหญ่ว่าอย่าให้อาหารเพิ่น ถ้าให้อาหารแล้ว อั่น เพิ่นสิมาออกลูกแพร่ลูกอยู่นี่นะ การที่ให้แมวบ่มาอยู่นี่ มีฝรั่งคนหนึ่งเนาะ เพิ่นรักแมว เพิ่นรักสัตว์ แต่ยายก็รักอยู่ พ่อใหญ่ก็รักอยู่ เฮ็ดจั่งใดก็ต้องทำใจว่าซั้น มันมาขี้มาเหี่ยวว่าซั้นว่า เฮาเทิงเฮาปลูกผักนะ พ่อใหญ่ฝรั่งก็ว่าอย่าให้อาหารแมวให้เขาไปกินหม้องอื่นซะว่าซั้น เพราะว่าเราปลูกผักนะ ขี้เหี่ยวแมวจั่งซี้ เลาเลยว่า อั่น ถ้าให้อาหารมันหั้งมาว่าซั้น เหลือโตนก็เฮ็ดจั่งใดทำใจเอาพะนะ ฝรั่งเพิ่นว่าเดะ เพิ่นพายายว่า <laughs> ก็เลยบ่เห็นแมวมา เพิ่นก็เลยไปพู้น บ้านหม้อง อั่น มาดามเพิ่นเลี้ยงแมว โอ้ กำลังกินงามงามเนาะพี่น้องเบิ่ง เอาไปคั่วใส่หมูกันพี่น้องเอ้ย กินอาหารฝรั่งก็เที่ยวกินแต่ข้าว หิวแต่ข้าว ก็สิคือกันเบิดซุคนเนาะพี่น้อง กินอาหารอีสานบ้านเจ้าของค่อยอยู่ท้องแหม เผ็ดเผ็ดแหน่ คุ้ยเอาคุ้ยเอาผัก แกงอ่อมล่อม อันน่ะเบิ่ง พันสิงโต แกงอ่อมล่อมใส่ผักนี่ มีผักมีคั่ว อืม นี่ นี่ อันนี้อีกส่ำนี้ เดี๋ยวเอาไปจักอ่อมหนึ่งกัน เบิ่งพี่น้อง ผักกวางตุ้งฝรั่งกำลังออกยอด เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่เลาไปซื้อมื้ออื่น สิเฮ็ดคะน้าหมูกรอบให้พ่อใหญ่ เลาไปซื้อหมู เก็บไปเก็บมา <laughs> จักแม่นย้านผู้ใดเว้า เก็บไปเก็บมาพี่น้อง เบิ่ง เงยขึ้นเห็นดอกไม้ลมแรงอยู่เดะพี่น้อง ลมแรงอยู่ ผักตำแยก็มีเด้อ พู้นน่ะเบิ่งพี่น้อง พันสิงโตงามเนาะ อยู่สวนยายนี่ล่ะ นี่เห็นบ่ เอาอันนี้ไปอีกจักกำ เอาไปคั่วใส่ เอาไปคั่วใส่ผักรวมแหมพี่น้อง นี่ ผักรวม ผักรวม นี่ เพิ่นเอิ้น อั่น หอมป่าเนาะ ตัดเพิ่นก็ขึ้นอีกเห็นบ่ เอาไปคั่วใส่ไก่ใส่หมู ผักรวมมิตรขึ้นใหม่ใหม่นี่ล่ะพี่น้อง เอาไปคั่ว คั่วแล้วก็แกงอ่อมล่อม เอาน้ำปลาแดก ชูรสใส่ ผักขึ้นใหม่ใหม่นี่ ผักชี พ่อใหญ่เอาหัวเพิ่นมาปลูก หอม หอมป่าแหมพี่น้องนี่พ่อใหญ่เลาเอามาปลูกหลายกออยู่ ส่ำนี้ก็อิ่ม คิดอยากจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เราปลูกไว้อยากกินหยังก็ปลูก บ่อยากแนวปลูกแต่ที่ว่าเรามักกิน ปลูกแต่ผักเรามักกิน มื้อนี้พาลุยสวนพี่น้อง เห็นบ่ นี่ จักแม่นอั่นเพิ่นเป็นผักกาดอิหยังบุพี่น้อง แต่เพิ่นงามงามเดะเพิ่นหล่น ยายสิเอาไว้แม่นอิหยังบุ สีม่วงแหม นี่ มีแต่ฟันสิงโตยายเดะ ยายปลูกเอาไว้พี่น้องเบิ่ง ฟันสิงโตอยู่ในสวนน่ะ เอาไว้นี่ก่อน ธรรมชาติอยู่สวนยายก็งามอยู่เดะเนาะพี่น้องเบิ่ง นี่ อันนี้ก็กินได้เป็นชาเป็นหยัง แต่ยายก็บ่กินดอกมันหลายอย่างเนาะ เบิ่ง ธรรมชาติอยู่สวนยาย งาม ธรรมชาติ อันนี้ก็สิ กระเทียมจ้า กระเทียมอยู่สวนหลังบ้านยายเนี่ย เห็นบ่ เพิ่นขึ้นแล้ว กระเทียม อุ้ย ผักชีล้อมคือหลายแท้ เบิ่ง ผักชีล้อมแหมพี่น้องพู้นน่ะ กำลังขึ้น ตุมุติมิ ผักชีล้อม กระเทียม กระเทียมป่าขึ้นแล้วเห็นนะ สิมาเสียหญ้าให้เพิ่นเกิน ให้ฝนเซาตกอีหลีพู้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้สิยาวคือสิบ่ได้เฮ็ดให้กินให้เบิ่ง แต่ว่าสิเป็นคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สิคั่ว คั่วผักกับหมู ป๊าดผักชีล้อมแหมพี่น้อง ผักชีล้อมอยู่สวนยายหลายหลายเดะ กำลังขึ้น น่ะ เบิ่งผักกวางตุ้งบ่มีเพลี้ยบ่มีหยัง มื้ออื่นเสร็จยายคักคัก ผัดคะน้าหมูกรอบ ผักกวางตุ้งเบิ่งพี่น้องพู้นน่ะ มีแต่อันงามงามเบิ่ง มีแต่อันสวยสวย นั่นน่ะ มีแต่อันสวยสวยเบิ่ง ขึ้นเป็นดอก มีแต่อันงามงามมันน่ะ โบ้ย หักโป๊ะโป๊ะพู้นแหล้วเบิ่ง พู้นน่ะ พู้นน่ะ มีแต่อันงามงาม ยายปลูกเอาไว้ท่ากิน นิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวหักออกนี่ยายก็สิโละเอาถิ้ม พ่อใหญ่ขุดไว้ว่าสิปลูกต้นแพลูกแพพะนะ ยามใดสิได้อั่นมื้อได้เวรเลาบุ <laughs> งามพี่น้อง งามงาม เห็นบ่นี่ เดี๋ยวก็เก็บอีกได้กำหนึ่งเอาไปคั่ว อันนี้หน่อไม้ฝรั่งนี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้เห็นนั่นน่ะกำลังออก กำลังแทงหน่อออก เบิ่งผักกวางตุ้งฝรั่งพี่น้องงามหลายเบิ่ง ป๊าดโธ่เฮ็ดเอเล่อยู่ พู้นน่ะแตกแหนงออก ยอดเดียวเนี่ยต้นเดียวเนี่ยผัดอิ่มพี่น้องหมูกรอบ โอ้ยได้เมนูใหม่แล้วหิว หิวเมนูหมูกรอบ งามหลายพี่น้องเบิ่ง งามงาม มื้อนี้ให้เบิ่งสวนหลังบ้านชมผักพี่น้องเบิ่ง โอ้ยเบิ่งต้นเนี่ย ป๊าดโธ่ให้ปาดซะเถาะ มางามแท้เบิ่งต้นเดียวเด้เห็นบ่ ปลูกเอาไว้พวกเพิ่นสิแตกออกอีเด้ ขนาดเห็นแดดก็ยังหนาวเนาะพี่น้องเบิ่งมือยาย พู้นน่ะแดดอำทำหนาว เบิ่งพู้นน่ะ โอ้พี่น้องเบิ่งเพิ่นกำลังสิเป็นดอก ส่ำนี้ล่ะแซ่บปื๊ดต้นนี้อิ่มเบิดครอบครัวเลยนี่ นั่นน่ะ เบิ่งฟันสิงโตพี่น้องยายบ่ทันได้พาแตะเพิ่น ให้เพิ่นสูงกว่านี้จักหน่อยเห็นนะ ฟันสิงโต ฟันสิงโตเบิ่งผักแป้นนั่น ผักแป้น บ่ทันได้ใส่หยังเด้พี่น้องรกหญ้าออกให้เพิ่นกำลังงาม นั่นอันนั้นก็มีอีก ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง นี่ เบิ่ง เดี๋ยวสิไปซื้ออั่นมาหว่านอีกอยู่อันนี้ยายตัดกินเบิดแล้วยายก็สิ ตัด นี่ขัวใส่หมู ตัดแล้วก็ลกถิ้มถอนถิ้มแล้วก็ซื้อมาปลูกใหม่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฟ้าตัดเกินหนาวหนาวหนาวน่ะเห็นบ่มือแดงเบิดแล้ว ลมบอยวอย ยืนใจน้อย คิดฮอดผู้บ่าว เพลงเด้อพี่น้อง <laughs> ฮะเบิ่งกำลังเป็นดอกหาไปจักกำกัน เอาไปแกงใส่กัน นี่ไปแกงใส่กันเป็นผักรวมนี่ล่ะ เป็นผักรวมพี่น้องเบิ่ง แกงผักรวมเฮ็ดอ่อมล่อม อ่อมล่อมอ่อมล่อม ใหม่ๆแกงน้อยๆนี่โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง อือ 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 แกงแบบแซ่บๆบัดนี้เราก็ไปใส่ผักกระเทียมอีกเด้เมื่อวานเก็บมาผักกระเทียมก็เอาใส่นำกันนำอันนี้ผักเสี้ยนกำลังขึ้นพี่น้อง มาหนาวแท้มาหนาวแท้เบิ่งงาม เอ้ยเบิ่งมือแดงเบิดแล้วพู้น หนาวหนาว ว่าสิถ่ายดีดีค่อยค่อยถ่ายแหน่ก็บ่ได้หนาวพี่น้องสิแล่นเข้าในบ้านเกินพู้นน่ะเบิ่ง หั้งตัดหั้งขึ้นเด้เพิ่นขึ้นนำเรื่อยเรื่อย บ่ให้เพิ่นออกดอกจั่งซี้เห็นบ่ดอกเพิ่นก็ออกอยู่ นี่ดอกเพิ่นสีม่วงนี่สีม่วงสีชมพูนี่ล่ะ ดอกเพิ่น บ่อยากให้เพิ่นออกดอกเราก็ ตัดเพิ่นก็ป่งขึ้นมาอีก มาพี่น้องอันนี้ผักเทียม กระเทียม สี่อย่างผักกระเทียม ฟันสิงโต อันนี้บัวป่า หอมแดงป่า แล้วก็ผักชีล้อมเนาะ ผักชีล้อมนี่ ขั่วใส่หมู เฮ็ดเผ็ดๆจักหน่อยกับข้าวเหนียวร้อนๆ อืม นี่ต้นโบตันโบตันสีขาว ยายอั่นอยู่กอใหญ่อยู่พู้น ยายอั่นเอาออกไปขยายสองปีแล้วนี่ เพิ่นกำลังแตกโบตันสีขาวหอมหอมเด้พี่น้อง อันนี้ก็แม่นโบตัน อันนี้ดอกสีม่วงดอกไม้กำลังขึ้นพี่น้อง ยายสิเฮ็ดสูตรใหม่พี่น้อง ยายสิบ่ให้หมูคาว ยายสิทอดหมูก่อนดอก ก็เฮ็ดแบบลาวๆล่ะแต่ว่ายาย กินยากเนาะ ได้กินหยังบ่ได้มันตูดังบ่ได้ ยายสิเฮ็ดให้มันหอมคั่วหมูก่อน ยายก็เฮ็ดสูตรของยายบ้าๆบอๆไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้หอมแดง หอมแดงกับอั่น กับบักพริกจ้า ยายก็สิคั่วให้เพิ่นอันนี้ก่อน ก็แกงลาวอยู่พี่น้อง ยายคั่วหมูก่อน ก็เราก็สิเฮ็ดนี่ล่ะ เพราะว่ายายกินยากนะกินไก่กินหมูยาก เฮ็ดให้มันถูกใจเจ้าของเนาะพี่น้อง <laughs> ฮะเฮ็ดให้มันถูกใจเจ้าของนั่นล่ะ แกมอ่อมเอาเจาะจักหน่อย ใส่น้ำใส่น้ำ อันนี้แกงอ่อมเด้อพี่น้อง แต่ผิดอยู่ว่ายายทอดหมูให้มันกรอบก่อน ก็บ่กรอบปานใด ให้หมูสุกพอหอมๆเกรียมๆจักหน่อยนี่ล่ะ ก็แกงลาวๆนี่ล่ะพี่น้อง เอาบักพริก เดือดแล้วพี่น้อง ยายก็ปรุงแล้วล่ะจ้ะน้ำปลาแดกใส่ ชูรสน้ำปลาปรุงแบบบ้านๆเราล่ะอันนี้ก็สิแม่นผักรวมมิตรจ้า แซ่บแล้ว ว่าแม่นเก็บผักน้อยๆบ่แม่นเด้พี่น้อง นี่กินแต่ผักนี่ล่ะ หน้าผักก็กินผักเนาะพี่น้อง กินอาหารฝรั่งบ่อยู่ท้องเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าเจ้าคือกินดูแท้พะนะ <laughs> ยายก็เลยว่าเอ้า อันว่าแม่นอาหารไทยเนาะซั่นดอก กินดูไปหยังว่าติ กินข้าวแล้วคราวเดียวแหมยายกินแอปเปิลอีกแหมพี่น้อง กินแอปเปิลสับๆแอปเปิล เอาน้ำปลาแดกหยอดใส่แหน่ก็ตักกินตักกินแหมพี่น้องแบบง่ายๆเด้ยายเบิ่งบ่เห็นน่ะโอ้เป็นตาแซ่บตั่วพี่น้องเบิ่งแซ่บนี่ ขั่วหมู เนี่ย ป๊าดแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ มามา ขั่วหมูจ้าเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ผักขึ้นใหม่ๆ จักหน่อยผักเสี้ยนก็ออกบัดนี้ ค่อยๆรวมไปเฮา <laughs> ค่อยๆรวมมิตรไปจ้าหน้าผัก หน้าหนาวเบิดแล้วเข้าหน้าร้อน ก็หาออกไปเก็บผักเก็บหญ้ามากินตามประสาชนบทบ้านๆอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้า คนไกล คนไกลบ้าน คนอีสานไกลบ้าน เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ว่าแต่เราบ่เลือกกินบ่อึดบ่อยาก ผัก ว่าแต่มันออกหน้าร้อนแล้วบ่อึดบ่อยากแต่ผักสิกินน่ะพี่น้อง ผักสดๆจ้าจากป่าธรรมชาติ เป็นผักเป็นหญ้าเห็นบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เอาผักอีตู่มาโยนลงให้ยายแหน่นี่ <laughs> เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า ซิมก็แซ่บเลยเห็นบ่ ยาย เวลาเฮ็ดคืออีสานบ้านเรานี่ล่ะ ไปอยู่ไสก็บ่นั่นดอกพี่น้อง ขั่วหมูใส่พริกใส่หอมแดง ขั่วให้สุกจั่งค่อยเอาน้ำใส่แล้วก็เอา สุกแล้วเราก็เอาน้ำใส่น้ำใส่เพิ่นเดือดแล้วเราก็ปรุงปรุงแล้วเราก็โยนผักลง เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องบ๊ายบายมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าซิมเบิ่งก่อนยาย อืม ขมนิดนึงมีกระเทียม หอมมีหอมมีกระเทียมผักชีล้อม ฟันสิงโตพี่น้องมาเด้อจ้า ปิดไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า เอาหวัดดีค่ะบ๊ายบายพี่น้อง